สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องกลยุทธ์ในการเล่นโป๊กเกอร์ และวิธีเพิ่มโอกาสในการชนะสำหรับมือใหม่กันนะครับ โป๊กเกอร์เป็นเกมที่ไม่ได้ใช้แค่ดวง แต่ยังต้องอาศัยทักษะและกลยุทธ์ในการเล่นที่ดีอีกด้วยสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้น ผมก็มีเคล็ดลับและกลยุทธ์พื้นฐานที่จะช่วยให้คุณสามารถเล่นโป๊กเกอร์ได้ดีขึ้นได้ครับ ข้อแรกทำความเข้าใจกติกาและรูปแบบของเกม ก่อนที่คุณจะเริ่มเล่นโป๊กเกอร์เนี่ย คุณต้องรู้จักกับกติกาเกมให้ดีก่อน เริ่มจากการเรียนรู้ประเภทของไพ่และลำดับความใหญ่ของไพ่โป๊กเกอร์ เช่น Royal Flush Straight Flush และ Four of Kind นอกจากนี้คุณยังต้องรู้จักรูปแบบเกมต่างๆของโป๊กเกอร์ เช่น Texas Hold'em Omaha และ Stud Poker เป็นต้นนะครับ ข้อที่ 2 เลือก hand เริ่มต้นอย่างรอบคอบ หนึ่งในความผิดพลาดที่พบบ่อยในผู้เริ่มต้นเลยก็คือ การเล่นไพ่หมดเลยทุก hand คุณควรเลือกไพ่เริ่มต้นที่มีโอกาสชนะสูงๆก่อนนะครับ พวกไพ่ที่สามารถพัฒนาเป็น flush หรือ straight ได้ดี เท่านี้มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการชนะให้กับเราได้แล้วครับ ข้อที่ 3 เรียนรู้การอ่านไพ่และการอ่านผู้เล่น การอ่านไพ่ในมือของตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แต่การอ่านพฤติกรรมและลักษณะการเล่นของผู้อื่นเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ผู้เล่นที่มีประสบการณ์เขาจะสามารถดูออกนะครับว่าคนไหนมีไพ่ดี หรือคนไหนมีไพ่ไม่ดี ซึ่งเขาจะดูจากพฤติกรรมที่แสดงออกมา พวกท่าทางที่มีความกังวล หรือการแสดงความมั่นใจมากเกินไปของคนคนนั้นครับ ข้อที่ 4 การจัดการ bankroll การจัดการ bankroll เป็นสิ่งที่สำคัญที่ผู้เล่นโป๊กเกอร์ทุกคนต้องรู้ คุณควรกำหนดงบประมาณในการเล่น และไม่ควรลงเงินเดิมพันที่มากจนเกินไป การวางแผนจัดการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณเล่นโป๊กเกอร์ได้อย่างมีระเบียบ และลดความเสี่ยงในการสูญเสียเงินจำนวนมาก ข้อสุดท้ายนะครับ ฝึกฝนและเรียนรู้ การเล่นโป๊กเกอร์ให้เก่ง ต้องอาศัยการฝึกฝนและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ควรศึกษาเกี่ยวกับกลยุทธ์ใหม่ๆ และเรียนรู้จากผู้เล่นที่มีประสบการณ์ รวมถึงวิเคราะห์การเล่นของตัวเอง เพื่อหาข้อผิดพลาดและปรับปรุงให้ดีขึ้น โป๊กเกอร์เป็นเกมที่สนุกและมีความท้าทายมากครับ หากคุณเริ่มต้นด้วยกลยุทธ์ที่ดี และการวางแผนที่รอบคอบ คุณจะสามารถเพิ่มโอกาสในการชนะและเพลิดเพลินไปกับเกมโป๊กเกอร์ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือกลยุทธ์เบื้องต้นที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการชนะให้กับผู้เล่นมือใหม่ทุกคนนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ